ผู้บัญชาการทหารเรือวางพวงมาลาถวายสักการะองค์บิดาของทหารเรือไทยเนื่องในวันอาภากร พร้อมปฏิเสธแสดงความเห็นกรณีกปปส.สั่งให้ข้าราชการรายงานตัวค่ะ พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์บิดาของทหารเรือไทยเนื่องในวันอาภากรประจำปี 2557 ณ พระอนุสาวรีย์หน้าอาคารส่วนบัญชาการกองทัพเรือฐานทัพเรือกรุงเทพเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครโดยมีหน่วยงานในกองทัพเรือองค์กรภาครัฐเอกชนและราชสกุลอาภากรเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ประสูติเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2423 ทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและเจ้าจอมมารดาโหมดในปีพุทธศักราช 2436 เสด็จไปศึกษาวิชาการทหารเรือณประเทศอังกฤษและเสด็จกลับเข้ารับราชการในกระทรวงทหารเรือปีพุทธศักราช 2448 ทรงดำรงตำแหน่งเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือหลังเสร็จสิ้นพิธีผู้บัญชาการทหารเรือปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นกรณีนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ประกาศให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพไปรายงานตัวต่อนายสุเทพตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมนี้โดยระบุเพียงว่ายังไม่มีการพูดคุยกับผบ.เหล่าทัพในเรื่องนี้แต่อย่างใด